สวัสดีค่ะ ต้อนรับผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการสภาชาวบ้านค่ะ รายการสดนะคะจันทร์อังคารพุธค่ะ วันนี้แขกรับเชิญเช่นเคยค่ะ อาจารย์ วิโรจน์ อาลีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์คะต้องบอกตอนนี้นะคะ ช่วงนี้สังคมของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆ มากมายนะคะและที่สำคัญค่ะก็มีเรื่องเครียดเยอะแยะ
ครับผม
เราควรจะมาหาเรื่องที่ต้องบอกว่าทำให้เรายิ้มได้กันบ้างดีกว่านะคะ
อ่า อ่าต้องคลายเครียดหน่อย
ใครเครียดหน่อยข่าวแรกนะคะ
ครับ
ให้ทางทีมงานค่ะช่วยเปิดคลิปเลยนะคะ เป็นคลิปนี้ค่ะที่ต้องบอกว่าเวลาคุณพ่อนะคะ หลายคนบอกว่าไปรับราชการเนี่ยตามชายแดนเนี่ยอาจารย์ไม่ได้เจอลูกและภรรยานานๆเนี่ยก็คิดถึงนะ
ครับ ครับ
แต่จะมีวิธียังไงที่จะบอกรักลูก และก็บอกรักภรรยา เราไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปของทหารนายหนึ่งค่ะ อาจารย์คลิปของจาก Facebook ค่ะ
ครับผมคุณ ครับ จากคุณจิรศักดิ์มั่นสมใจนะครับก็แต่งเพลงขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ชื่อว่าพ่อหนูอยู่ชายแดนใต้นะครับ ก็แล้วก็ให้เหตุผลว่าแต่งเพลงนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ เพราะคิดถึงลูกสาวแล้วก็มอบให้กับลูกๆทุกคน
ค่ะ
ที่ตนเนี่ยนะครับไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ค่ะไหนลองเปิดเสียงฟังสิคะอาจารย์ได้ฟังพร้อมๆกันนะหลายคนอาจจะเคยฟังแล้ว
ครับผม
ค่ะ
หนูยังรอวัน รอวันพ่อกลับมา หนูคิดถึงพ่อ ยังรอวันพ่อกลับมา เมื่อไรนะ พ่อจะกลับมาสักที
อ่า
พ่อไป
ก็ให้ฟังกัน
ทำงา น
นิดหน่อยถ้าใครอยากฟังเต็มๆฟังที่ไหนคะอาจารย์
อ่า ถ้าใคร ไปหาใน Facebook ได้นะครับของเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ของคุณ
จิรศักดิ์
เจรศักดิ์มั่นสมใจนะครับ
ค่ะ
อ่า ก็เพลงนี้นะครับ มีความยาว ห้า นาที สิบ วินาที
ค่ะ
นะครับแล้วก็คนชอบกันมาก
ก็ต้องบอกว่าเพลงของพ่อเนี่ย
มีคนไปชมกันเยอะ
ใช่ค่ะ
บอกว่าความหมายดี
ที่สำคัญแชร์ด้วยนะคะอาจารย์
ครับผม
เป็นการร้องที่ไม่มีโปรดิวเซอร์ไม่มีนักแต่งเพลงนะคะไม่มีห้องอัดเสียงไม่มีอะไรเลยนะคะคือแต่งจากใจของคุณพ่อท่านหนึ่งนะคะและที่สำคัญค่ะเราเคยคุยกันอาจารย์หลังก่อนที่จะเข้ารายการบอกว่า
ครับผม
สำหรับทหารที่รับชายแดนรับราชการนะคะตามชายแดนอยู่ในภาคใต้ต้องบอกว่ากำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะ
ครับ อ่า ครับผม
เพราะว่าในพื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่เสี่ยงเวลาเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมามันก็ บั่นทอนนะคะอาจารย์
ครับ บางครั้งก็ไปอยู่ในพื้นที่บางพื้นที่ที่ติดต่อกลับบ้านยากมาก โทรศัพท์ก็ไม่ค่อยจะได้นะครับ
ใช่ค่ะโทรศัพท์จะมีการตัดสัญญาณเป็นจุดๆนะคะจากประสบการณ์ที่เมย์เคยลงไปในพื้นที่บางพื้นที่เขาบอกว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงนะคะก็ต้องมีการตัดสัญญาณโทรศัพท์เพราะมันอาจจะเกี่ยวข้องกับหลายๆอย่างนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะให้กำลังใจกันด้วยนะคะฝากเข้าไปดูได้ค่ะอ่ะนอกจากเรื่องของหนุ่มนักแต่งเพลงแล้วค่ะอาจารย์มาถึงเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะเรื่องของชายแดนไทยนะคะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีชายแดนติดกับหลายจังหวัดหลายประเทศและที่สำคัญชายแดนเหล่านี้ค่ะอาจารย์สามารถสร้างมูลค่าของเงินเนี่ยเรื่องของเศรษฐกิจดีทีเดียวค่ะ
ใช่ครับ ครับ ครับผม ใช่ครับ ครับผมก็กว่า หนึ่ง ล้านล้านบาทนะครับ ต่อปีหรือคิดเป็นประมาณ
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการค้ารวมทั้งประเทศนะครับ
ห้าชายแดนห้าพื้นที่ที่บอกนี่มีพื้นที่ไหนบ้างคะอาจารย์
อ่าใช่ครับก็คืออ่าอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับอำเภออรัญญประเทศนะครับจังหวัดสระแก้ว
ค่ะ ค่ะ
อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะตราดนะครับ
ค่ะ
จังหวัดมุกดาหารนะครับแล้วก็อำเภอสะเดานะครับจังหวัดสงขลานะครับ
ค่ะที่
อันนี้เป็นพื้นที่ที่ติดชายแดนหมดเลยทุกเกือบทุกด้าน
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งพม่านะครับลงมาฝั่งมาเลเซียนะฮะแล้วก็รวมไปถึงฝั่งกัมพูชาด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะเรื่องของการส่งออกเนี่ยรายได้นะคะอาจจะติดลบนะคะอาจารย์รายได้การส่งออกนะคะติดลบอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่พบว่ามูลค่าของสินค้าชายแดนเนี่ยอาจารย์คะเพิ่มสูงทีเดียวค่ะโตขึ้นนะคะ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าโอกาสที่เราจะทำการค้าต้อนรับ เอ อี ซีเนี่ย
ก็มากขึ้นครับก็มากขึ้นคือ
ก็มากขึ้นเกี่ยวค่ะ
คือมันก็เปลี่ยนแปลงไปหลายปีแล้วนะครับหลายคนที่เขาดูตัวเลขเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการขนทรัพยากรที่อยู่ตามรอบนอกกรุงเทพวิ่งเข้ามาที่กรุงเทพอีกต่อไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่อจากนี้เนี่ยนะครับประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยก็กลายเป็นแหล่งนะครับการรับซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่ดีของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีตัวเลขของการค้าขายแบบนี้ระหว่างชายแดนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับและเราจะเริ่มเห็น มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจแปลกๆนะครับอย่างเช่นว่าอยู่ดีๆก็มีโรงสีเกิดขึ้นมาตามตะเข็บชายแดนไทยพม่าเต็มเลย
ค่ะ
ปัญหาก็คือว่าตรงตะเข็บชายแดนไทยพม่าเนี่ยเราแทบจะไม่ได้ปลูกข้าวเลยนะครับแต่ทำไมถึงได้มีไปเปิดก็เพราะว่าฝั่งพม่าเนี่ยนะครับเขาไม่มีเทคโนโลยี
ค่ะ นั่นน่ะสิคะอาจารย์ อ๋อ ค่ะ
เวลาเขาทำเก็บข้าวออกมาเป็นข้าวเปลือกเนี่ยก็มีการวิ่งกันเข้ามาใช้โรงสีในบ้านเราแล้วก็พอสีข้าวเสร็จก็ส่งกลับออกไปก็มี
อ๋อแปลว่าเขาไม่ได้ลงทุนเรื่องโรงสีนะคะก็ใช้ฝั่งเพื่อนบ้านนี่แหละ
นะครับ ใช่ครับผม ครับผม
ค่ะ
แต่ทีนี้นะครับคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยนะครับก็เห็นชอบโดยการให้ตั้งจังหวัดอำเภอเหล่านี้นะครับให้กลายเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนำร่องเพื่อที่จะ
ค่ะ
พัฒนานะครับการค้าขายระหว่างชายแดนให้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็คือถ้าสมมุติว่าห้าพื้นที่ตรงนี้นะครับเมื่อมีการทำเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ
อ่ะ ค่ะ
นะครับมีการลงทุนมีอาจจะมีพิกัดศุลกากรที่ต่ำกว่าที่อื่นส่งเสริมการลงทุนอะไรต่อมีอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้
ค่ะ
เศรษฐกิจของระหว่างชายแดนเนี่ยมันจะเริ่มเฟื่องฟูมากขึ้นแล้วก็เราสามารถจะใช้โอกาสนี้ในการขยายเขตเศรษฐกิจพิเศษไปสู่จุดอื่นๆนะครับเพื่อเพิ่มโอกาสให้กับประชาชน
ค่ะ ค่ะ
ได้ทำมาหากินเนี่ยได้มากขึ้น
อืมถ้างั้นเดี๋ยวครั้งหน้าต้องขออนุญาตอาจารย์มาเจาะเรื่องของห้าพื้นที่ชายแดนแล้วล่ะค่ะว่าจะมีส่วนสำคัญอย่างไรบ้างเพราะว่าแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ที่ชายแดนติดเนี่ยจะมีการค้าแตกต่างกันนะคะเช่นสะเดาสงขลาก็อีกแบบหนึ่งนะคะก็ฝากกันไว้อะมาที่ข่าวต่อไปค่ะอาจารย์อาจารย์คะเวลาลดหย่อนภาษีอาจารย์ว่ามีอะไรบ้างที่ลดหย่อนภาษีได้ในสมัยอดีตแน่นอนประกัน
ครับผม ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ โอ้โห อ่าครับผมประกันชีวิตนะฮะ
ประกันแล้วมีเงินเงินฝาก
เงินฝากครับผมก็มี
ค่ะ
แอล ที เอฟ อาร์ ที เอฟ ซึ่งอาจจะ ยกเลิกในอีกไม่ช้านะครับเพราะหมดเวลาพอดี
อ่า ค่ะแต่ว่าตอนนี้มีข่าวดีค่ะอาจารย์เขาบอกมีหนึ่งอย่างที่สามารถลดได้ค่ะอาจารย์
นะครับ ครับผม
ค่ะ
โอ้โหลดหย่อนภาษีที่ดินในกรุงเทพนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการสำหรับปลูกเพื่ออาศัยนะครับเลี้ยงสัตว์หรือประกอบกสิกรรมด้วยตัวเองนะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
จะได้ลดหย่อนภาษีเนี่ยในที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาความหมายก็คืออาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เวลาคิดสัดส่วนแล้วหนึ่งร้อยตารางวาแรกไม่คิด
อืมก็แปลว่าอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะสำหรับใครที่มีที่ดินนะ
นะฮะ ครับ
ก็สามารถลดหย่อนภาษีได้
ก็เป็นวิธีการนะครับในการที่จะกระตุ้นพูดง่ายๆก็คือว่าให้ที่ดินเปล่าถูกใช้ประโยชน์มากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่ทิ้งและปล่อยว่าง
อ่าใช่ครับ
นะคะ อันนี้ก็ลดหย่อนภาษีได้นะคะ ใน ห้าสิบ เขตของกรุงเทพมหานครนะคะ เรื่องของที่ดินนะคะะปีหน้าก็รีบจัดการกันนะ
ครับผม
ใครที่มีที่ดินไม่ใช่ไม่ได้ใช้งานหรือไม่ทำอะไรนะคะ ส่วนข่าวต่อไปค่ะอาจารย์ต้องบอกว่าหลายคนนั้น ก็ต้องบอกว่ามีการร้องเรียนเรื่องของการจับสัตว์น้ำนอกฤดู
อืม
หรือว่าในฤดูวางไข่ก็ตามเนี่ยอาจารย์เรื่องของอวนอะไรเนี่ยมีปัญหาอีกแล้วค่ะอาจารย์
โอ้ครับผมอันนี้เป็นพื้นที่ที่อยู่ตรงเขตองค์กรนะครับสะพานปลานะครับและท่าเทียบเรือประมงอำเภอปากพนังนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ไม่อนุญาตนะครับให้ใครเนี่ยมาจับปลา
ค่ะ เป็นเขตห่วงห้าม
นะครับผมห้ามลุกล้ำแอบเข้ามาแต่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาไปพบว่าเจอ
ค่ะ เรืออวนรุน
เรือเล็กๆนะครับเข้ามานะครับแล้วก็ใช้อุปกรณ์การจับที่ผิดกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
มาจับสัตว์น้ำทำให้สัตว์น้ำเล็กๆเนี่ยนะครับอย่างที่อาจารย์บอกว่าอาจจะเป็นฤดูวางไข่หรือว่า
ใช่ค่ะ
แพร่พันธุ์เนี่ยนะครับถูกจับไปถูกทำลายไปนะครับ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญก็คืออวนเล็กมากๆเนี่ยนะครับเวลาจับปลาเล็กๆจับอะไรแล้วเนี่ยประเด็นก็คือมันขายไม่ได้อะ
ใช่มันคือต้องทิ้งนะคะอาจารย์ขายไม่ได้แล้วก็เขาก็ตายด้วยที่สำคัญคือเขาบอกแล้วนะคะว่ามันจะมีนะคะเวลาฤดูการจับสัตว์น้ำเนี่ยจะมีฤดูไหนนะคะเดือนไหนเนี่ยจับสัตว์น้ำได้และที่สำคัญค่ะอวนเนี่ยมันต้องมีขนาดนะคะว่าขนาดไหนถึงจะจับได้เพราะเหมือนที่อาจารย์วิโรจน์บอกว่าถ้าจับมาสัตว์ตัวเล็กๆเนี่ยจริงๆเขาเพิ่งเป็นตัวเล็กๆเพิ่งตัวอ่อนอย่างเงี้ยคือเขาสามารถโตได้อีกที่ถ้าตัวโตเหล่านี้แหละค่ะจริงๆเขาจะสามารถมีลูกมีหลานแพร่พันธุ์ได้อีกเนี่ยถ้าเราไปรีบจับเขานะคะไม่ใช่ฤดูนี้หรือว่าห้ามจับปลาฤดูวางไข่อย่างเงี้ยอาจารย์มันจะทำให้สูญเสียทรัพยากรธรรมชาติ
ใช่ไหมฮะมัน ใช่ครับส่วนมากทิ้งครับผม ใช่ครับ ครับ แพร่พันธุ์ได้อีกครับผม ครับผม ครับ
และก็ระบบนิเวศจะเปลี่ยนไปด้วยนะคะ
ใช่ครับ
อืมเนี่ยก็ฝากกันไว้สำหรับคนที่ต้องบอกว่าทำอาชีพเกี่ยวกับประมงนะคะก็เห็นใจกันหน่อยนะคะสำหรับพื้นที่ของอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะฝากกันไว้ด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดนะคะต่อไปค่ะเรื่องของหลายคนที่บอกว่าบ้านอาคารชุดคอนโดเนี่ยมันมีเยอะเหลือเกินอาจารย์และพอมันมีเยอะเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องของการเก็บค่าส่วนกลางเนี่ยจะมีเยอะเหมือนกัน
ครับผม อืม ครับ อ่า จะเป็นปัญหาด้วยครับ
จะเป็นปัญหาแต่เป็นปัญหายังไงบ้างคะอาจารย์ที่ผ่านมา
คืออย่างนี้ครับที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงแรกที่ขายเนี่ยนะครับมันก็จะมีนิติบุคคลของตัวบริษัทซึ่งเป็นเจ้าของ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ตึกเนี่ยนะครับเจ้าของอาคารเนี่ย
ตั้งแต่ขายตอนแรกเลยนะคะอาจารย์
ใช่ครับเขาก็จะมีอยู่นะฮะแล้วก็มีการเก็บค่าส่วนกลางในช่วงแรก
ค่ะ ค่ะ
แต่แต่มันมีปัญหามาอย่างต่อเนื่องยาวนานว่า
ค่ะ
พอเราขายหมดแล้วเนี่ยนะครับไอ้นิติบุคคลที่ว่าก็จะปิดไปด้วย
ใช่ค่ะอาจารย์
นะครับแล้วก็ไม่ยอมที่จะสร้างโครงสร้างเอาไว้นะครับว่าคนที่อยู่ในหมู่บ้านหรือคนที่อยู่ในคอนโดเนี่ยจะรวมตัวกันทำนิติบุคคลที่ว่ากันเองเนี่ยได้อย่างไร
ค่ะ
นะครับหรือว่ามีการโฆษณาเกินจริงว่า อ่าไม่ต้องไม่มีค่าส่วนกลางตลอดไปนะครับแต่นิติบุคคลที่ว่าหลังจากหนึ่งปีก็อาจจะหยุดดำเนินการไปนะครับทิ้งโครงการเอาไว้นะฮะก็ทำให้ผู้ที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยได้รับผลกระทบนะครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะเห็นเยอะนะคะอาจารย์คะต้องบอกว่าก่อนอันนี้เหมือนเหมือนหมู่บ้านที่เมย์อยู่เหมือนกันเนี่ยหลายครั้งที่ไฟดับบ่อยมาก
ครับผม
และเป็นไฟส่วนกลางค่ะอาจารย์ซึ่งไฟถนนนะมันไม่ควรจะมืดถูกไหมคะ
ครับ อ่าใช่ครับ
แต่ไฟในบ้านเรามีอยู่แล้วแหละเพราะเราจ่ายค่าไฟแล้วไม่แต่ว่าเรารู้สึกว่าบางทีคือเขาเก็บค่าส่วนกลางเราไปแพงแต่เราได้บริการที่แบบ
อ่า ไม่ดี
ไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันทำให้บอกว่าเหมือนกับที่ผ่านมาประชาชนเนี่ยไม่รู้จะไปร้องเรียนกับใครเหมือนกัน
ครับผม ครับผมทีนี้ใช่ครับ
ถูกไหมคะ ค่ะ
ตอนนี้ก็คือทางกรมพัฒนาธุรกิจนะครับได้ร่วมมือกับสมาคมบริหารสินทรัพย์แห่งประเทศไทยก็ได้กำหนดกฎเกณฑ์และรูปแบบบริหารอาคารชุดและบ้านจัดสรรเอาไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยมีมาตรการหรือมีมาตรฐานในการดำเนินการให้บริการส่วนกลางที่ว่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ให้เหมือนเหมือนกันนะครับ
ก็แปลว่าทางด้านของตัวแทนขายเองและกันหรือว่าโครงการนั้นๆนะคะต้องมีความรับผิดชอบนะคะต่อลูกค้าตั้งแต่วันที่คุณเริ่มขายเนี่ยโปรเจกต์จนกว่ามันจะจบเนี่ยอาจารย์เห็นไหมมันควรจะมีต่อเนื่องนะ
ใช่ครับ
เราควรจะแบบให้บริการเขาอย่างเต็มที่แหละอืม
หรือมีช่วงที่เปลี่ยนผ่านนะพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าตัวบริษัท
ค่ะ
เขาจะไม่ทันดูแลต่อแล้วนะครับก็ควรที่จะมีระยะเวลาสักหกเดือนหรือหนึ่งปีในการที่จะถ่ายโอนให้คนในหมู่บ้านเนี่ยเข้ามาเป็นคณะกรรมการนะครับแล้วก็ค่อยๆโอนกิจการหรือกิจกรรมอะไรบางอย่างเนี่ยให้กับ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ที่อยู่ในหมู่บ้านซะเขาจะได้ไปบริหารจัดการกันเองได้ในอนาคต
อ่ะ
นะครับไม่ใช่อยู่ดีๆหายไปเลยนะครับ
ไม่ใช่หายไปเลยอ่ะได้ฝากกันไว้นะคะสำหรับใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับนิติอาคารชุดนะคะคอนโดบ้านจัดสรรต่างๆนะคะทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์ก็ฝากกันไว้ด้วยค่ะอ่ะอีกหนึ่งเรื่องค่ะเขาเรื่องบอกว่าเรื่องของสเตียรอยด์เนี่ยหลายคนบอกเคยได้ยินแต่หลายคนไม่เข้าใจว่ามันจะอันตรายแค่ไหนและตอนนี้ค่ะอาจารย์เขาบอกว่าเผยนะคะว่าคนไทยเนี่ยมีการใช้สเตียรอยด์กันมากขึ้นโดยที่ใช้แบบต้องบอกเลยนะว่าไม่รู้จริงๆว่ามันจะมีผลกระทบ
อืม ครับ อ่าเพราะ ใช่ครับเพราะส่วนมากคือเท่าที่อ่านดูในข้อมูลนะครับอ่าก็บอกว่าอ่ามันไม่ได้เกิดจากการที่ทุกคนรับประทานโดยรู้ตัวนั่นก็ส่วนหนึ่งนะครับแบบซื้อมาทานบางคนนักเพาะกายเราจะเคยได้ยินว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
มีการใช้สเตียรอยด์บางทีเพื่อที่จะเพิ่มสมรรถภาพหรือว่าเพิ่มขีดความสามารถ
ค่ะ ค่ะ
ของร่างกายในการทำอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยปัญหาก็คือว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับพบว่ามันไปอยู่ในองค์ประกอบของอาหารเสริมนะครับที่เป็นลักษณะทาบ้างเป็นลักษณะทานบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับบอกว่าทานแล้วจะแจ่มใสอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยแต่แจ่มใสเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากสรรพคุณทางสมุนไพรนะครับแต่มันเกิดจากการมีส่วนผสมของสเตียรอยด์เนี่ยเข้าไปด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์คะเมย์ขออนุญาตบอกนะคะว่าปกตินะคะตอนนี้ที่เขาพบในนี้พบในไหนบ้างนะคะก็จะมีนะคะในยาชุดค่ะยาสมุนไพรนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำผลไม้ยาแผนโบราณเหล่านี้ต่างๆเป็นต้นอาจารย์ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนบอกว่าน้ำผลไม้จะมีสเตียรอยด์ได้ยังไง
นะครับ อืม
อ๋อเหมือนคือนี่มันมันงงแล้วนะแต่ว่านี่คือเป็นการวิจัยที่ออกมาแล้วนะคะว่าสิ่งเหล่านี้แหละค่ะประชาชนไม่ทราบแน่นอน
โอ้โหเป็นไปได้ครับ ครับผม ครับผม
นะคะใครจะมาทราบอาจารย์วิโรจน์ซื้อน้ำขวดหนึ่งน้ำผลไม้ เขาคงไม่มาบอกอาจารย์ว่าผสมสเตียรอยด์
ครับผม
ถูกไหมคะเป็นน้ำค่ะ
แต่เห็นตัวเลขแล้วตกใจนะครับว่าเขาบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยมีการใช้สเตียรอยด์มากถึง แปดร้อยห้าสิบ สิบสาม
ค่ะ
ล้านเม็ดนะฮะหรือคิดเป็น
ค่ะ
สิบสามจุดสอง เม็ดต่อปีต่อคนต่อปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็คือปีที่แล้วเนี่ยมีปริมาณการใช้ เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ล้านเม็ดนะครับซึ่งไม่นับรวมกับยาชนิดทาซึ่งคิดเป็นสัดส่วนนะครับประมาณ
ค่ะ
สิบเอ็ดจุดสามสี่ เม็ดต่อปีต่อคนเนี่ยโอ้โหถือว่า
เยอะค่ะ
สูงมากๆนะครับ
และที่สำคัญนะคะต้องฝากบอกนะคะสำหรับแฟนรายการสภาชาวบ้านของเรานะคะ อย่างที่บอกว่าคอนเซปต์ของรายการเราคือ เราอยากจะดูแลชาวบ้านในประเทศไทยของเราอย่างดีที่สุดนะคะอาจารย์
ครับผม
น่าใจหายค่ะเขาบอกว่านะการกระจายสเตียรอยด์เนี่ยจะอยู่ในพวกรถเร่ค่ะอาจารย์ และก็วิทยุชุมชน อาจารย์เคยเห็นไหมไปต่างจังหวัดจะมีรถเร่ที่ขายของ
อืม
หรือว่าขายสินค้าบางอย่างที่มีจะมีลำโพงใครคำนึกออกนะคะ
ครับผม
ก็โทรก็มาคุยกันได้ แบบนี้แหละค่ะอาจารย์
ครับ
คือประชาชนชาวบ้านเนี่ยก็ใช้ความเคยชินที่อาจจะซื้อยาตามรถเร่
อืม
หรือว่าวิทยุชุมชนที่โฆษณาขายสินค้าต่างๆเนี่ยโดยไม่ทราบ
ครับ ครับผม
นะคะก็ฝากชาวบ้านให้ระวังด้วย เพราะว่า
โอ้โห
ถ้าสมมติว่าเราทานมากๆนะคะอาจารย์มันมีผลกระทบหลายอย่างด้วยกัน
ใช่ครับ
อาจารย์ลองดูผลกระทบนะคะสเตียรอยด์นะคะต้องบอกว่าในข้อมูลที่เราหามาเนี่ยมีเยอะมากนะคะผลข้างเคียงเนี่ยระยะสั้นเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรมาก แต่ระยะยาวค่ะอาจารย์ถ้าพิษยังอยู่ยังอยู่นะคะอาจจะทำให้กระดูกผุกระดูกแตกง่ายหรือว่าที่สำคัญค่ะแผลหายช้าค่ะอาจารย์
ครับผมครับผมอันนี้เราสามารถที่จะคอยดูตรวจสอบกันได้นะครับ
ค่ะ ค่ะก็ตอนเหมือนของเมย์ตอนเด็กๆเมย์เคยเป็นพวกอาจารย์เคยไหมภูมิแพ้ค่ะที่เด็กๆเราจะทาคาลามายค่ะแต่ตอนนี้เวลาหมอไปหาหมอเอกชนนี่ประสบการณ์ตรงนะคะหมอเอกชนก็ให้ยามามันเป็นเหมือนน้ำนมค่ะเหมือนมิลกี้อะไรสักอย่างเนี่ยแต่ว่าพอส่วนผสมเนี่ยหมอจะบอกเลยว่าผสมสเตียรอยด์และก็
ครับผม ครับผม ครับ
ห้ามใช้เกินที่หมอกำหนด
ครับ
คือเขาให้เมย์ใช้แค่หนึ่งเดือน
ครับ
ตอนไปหาหมอตอนเป็นภูมิแพ้ค่ะหลังจากนั้นคือหยุดใช้เลยนะยาจะหมดหรือไม่หมดเนี่ยหยุดใช้เลยนะคือเขาจะบอกว่ามีระยะเวลาในการใช้ถ้าแพทย์สั่งจริงๆ
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
คือไม่สามารถอ่าสมมติคุณเป็นอีกเนี่ยเมย์จะใช้อีกเนี่ยใช้ใช้ไม่ได้
ใช้เกิน ซื้อมาทาเองไม่ได้แล้วครับ
ไม่ได้นะคะอาจารย์ต้องเป็นแพทย์สั่งนะ
ครับ
เหมือนเหมือนจะเดินทางไปไหนก็ตามเนี่ยสมมติว่าเรารู้เราเป็นภูมิแพ้แบบนี้เมย์จะไปซื้อยาเนี่ยหมอก็ต้องสัมภาษณ์เยอะแยะมากมาย
ครับผม ครับผม
คือ ถ้าจริงๆแล้วยาไม่ได้ออกมาง่ายๆอ่า
ครับ คือถ้าทำตามกฎหมายเนี่ยนะครับมันก็ต้องผ่านกระบวนการของอย.นะฮะหรือว่าอาหารให้ยาและยาที่ควบคุมตรงนี้อยู่นะครับมันก็มีกฎหมายบอกเลยนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มียาตัวไหนบ้างนะครับซึ่งอยู่ในลิสต์ของการควบคุมและจ่ายได้เฉพาะแพทย์นะครับไม่สามารถที่จะไปซื้อเองได้แต่สิ่งที่น่ากลัวคือตรงนี้ครับที่เรามีพวกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมผลิตภัณฑ์พวกเครื่องดื่มต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไม่ได้ผ่านนะครับการได้รับการรับรองจากอย.เนี่ยแหละฮะแล้วก็ถูกออกไปขายเนี่ยนะครับทำให้ประชาชนเนี่ย
ค่ะ
บริโภคเข้าไปนะครับแล้วก็มีปัญหาได้
ค่ะ แล้วก็ฝากบอกอีกสักนิดนึงค่ะที่ผลวิจัยออกมานะคะบอกว่าตอนนี้ในกลุ่มพระสงฆ์นะคะต้องน่าเป็นห่วงมากค่ะเพราะว่าบางครั้งอาจจะมีชาวบ้านหรือว่า
ไปถวายท่านนะนะ
ไปถวายท่านจริงๆค่ะอาจารย์อันนี้คือไม่ได้โกหกนะคะเป็นข้อมูลที่เราสำรวจมาจริงๆค่ะว่าได้มาจริงๆคือว่ากลุ่มพระสงฆ์ท่านเนี่ยท่านก็ไม่ทราบว่าแบบถวายอะไรมาบ้างอะไรเงี้ย
ครับ ครับผม
นะคะแล้วก็เป็นความจำเป็นต้องใช้อ่ะก็ฝากกันด้วยเรื่องของยาสเตียรอยด์นะคะช่วงนี้ค่ะเบรกกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อสักครู่เดียวค่ะ